อ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้จะให้ดูการ ปรับแต่งท่ออากาศ เขาเรียกอะไรนะ ท่อ ไอ ดี
ท่อไอดี
นี่นะครับของเป็น คูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เพราะว่ากรองเดิม กรองเดิมมันออกตรงนี้บ่
ครับ
นี่นะครับ
ออกตัวนั้นแหละ แต่ฝุ่น
ไหนมีตัวอย่างไหมอันเดิม
ฝุ่นมันเยอะ
นี่นะครับ อยู่ที่อู่ช่างโขงนะครับ
นี่
นี่นะครับ
มาอยู่นี่
อ๋อมันงออย่างนี้บ่
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วเวลาเรา
เวลาเวลาลมมันดูดเข้าไหมหรือเวลาฝุ่นมามันก็ดูด ฝุ่นมามันก็ดูดเข้านี่ด้วยไง
อืมเวลาเราดันอะไรพวกฝุ่นอย่างนี้เนาะ หรือว่าเจอฝุ่นหม้อน้ำมันจะดูดฝุ่นเข้ามาจากฝั่งนี้ พอมันดูดเข้ามา ไอ้หม้อกรองมันอยู่ตรงนี้เนาะมันก็ดูดเข้าเต็มๆครับ นี่นะครับ เราใช้เป็น ท่อเลสกี่นิ้วนี่
สองนิ้วครึ่ง
ท่อเลสสองนิ้วครึ่งครับ อันนี้แพงไหม
ไหน
เนี่ยไอ้ยางเนี่ย
ไอ้สั่งลาซาด้าสองร้อยสิบ
อันหนึ่ง
มันมันมากับสายรัดเลย แต่นี้
ชุด ชุดชุด
อันนี้ไปซื้อที่สุรินทร์โอ้แพง
แพงกว่าใช่ไหม
สั่งลาซาด้าถูก
อันนี้คือเข็มขัดกับท่อยางนี่สองร้อยห้าสิบ
นี่ ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบหรอก
เข็มขัดนี้
สั่งลาซาด้า แต่อันอันนี้เนี่ยซื้อแต่ท่อเนี่ย สามร้อยสุรินทร์
ท่ออย่างเดียวนะ โอ้แพงกว่ากันแต่ว่า จริงๆก็สั่งมาก็ได้ถูกกว่า
สั่งลาซาด้าดีกว่า
นี่นะครับท่อสองนิ้วครึ่งนะครับ
เลทสามศูนย์สี่เท
นี่นะครับมันก็จะวนวนมานี่
นี่ ดูนี่ได้นี่สามศูนย์สี่
นี่นะครับข้องอ
เท
แท้ๆเลยบอก
เทเลย
ดูรอยเชื่อมนะครับ สวยงามอันนี้ทำเองบอก
ทำเองเลยเนาะ
ไอ้ยะ
ดีไซน์เอง
นี่นะครับดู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 
ขาวเลยขาวจั๊ว
อันนี้ไม่ได้ขัดเนาะ
ไม่ได้ขัดแล้ว
เพียวๆเลยดูความเนียนนะครับ ช่างเชื่อมมืออาชีพเนาะช่างเชื่อมนอกเนาะ อันนี้ อันนี้ขายบ่
ถ้าซื้อก็ขายแต่แต่กล้าซื้อ
ขายไหม ถ้าใครสนใจก็ขายนะครับนี่อ๋อข้างบนเราต้องใช้อันนี้
นี่กลองเทอร์โบ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียก
กรองอะไร
เทอร์โบใช่ไหม
ข้างนี้ข้างในนี่มันมีอะไรไหม
มันมีใบพัดเนี่ย
หมุนบ่
ใช่
เอาเวลานี่มันหมุน
เวลาลมดูดเข้ามันจะหมุนเอง
ไอ้ยะ
อันนี้อันนี้ก็เทมให้ เป็นใบสำรองเนี่ยมันจะหมุนเอง
อ่ะ ข้างในมัน
ใช่นี่อยู่นี่
อันนี้ไม่ได้ใส่ป่ะนี่
นี่สำรองเขาสำรองให้
แถมให้อีก
ใช่
แพงไหม
อันนี้พัน พันห้าสิบบาทเนาะสั่งลาซาด้า
มันมันดีกว่าไม่ได้หมุนบ่
มันเห็นเขาใช้กันนะเยอะก็เลยใช้ตามเขา บอกว่ามันดูดมาแล้วมัน มันจะตีฝุ่นออกไงไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เออเราต้องลอง
เห็นเขาใส่ใส่ตามเขาเนาะ
แต่ว่ามันมันก็ช่วยได้เยอะอยู่มันมัน
ใช่เพราะมันดูด
จากมันดูดตรงนี้เนาะมันกลายเป็นมาดูดด้านบนครับ เห็นไหมมันจะดูดด้านบน
นี่เห็นไหม
เฮ้ยสวยงาม
เจ้าเลย
นี่ครับ สนใจสั่งได้นะครับทำไหมนี่ ทำ
ทำ นี่ถอดให้ไปเลยนี่ถ้าเอา
<laughs> นี่นี่ถ้าใคร
จะทำไม
สนใจก็ขายชุดนี้ไปเลยดูดูมันเลื้อยเลื้อยมานี่นะครับ
เลยมันงูหลามเลย
เลื้อยลงเลื้อยหลบ สวยงามนะครับกี่บาทนี่ขายกี่บาท
ไม่รู้ไม่รู้เขาขายอะไรเนี่ย
ถ้าขาย โอ้จะไปรู้บ่
เคยเห็นเขาซื้อซื้อกันเท่าไหร่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
คนซื้อจะรู้ไหมซื้อกี่บาท
น่าจะ แต่ตัวนี้ก็พันหนึ่งแล้ว
อืม เฉพาะราคานี่ของนั้นก็พันหนึ่งแล้วไอ้ตัวนี้อีก พันห้าอยู่ไหมเฉพาะอันนี้ไหนจะท่อเลด
ก็
ก็งอคาแรงเอ้าไม่รู้ก็ ลองบอกมาเผื่อ เอฟ ซี อยากได้
ไม่รู้เห็นเห็นเขาโพสต์ขายเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเขาโพสต์ขายก่อนว่าราคาเท่าไหร่
<laughs> นี่ครับ มันช่วยได้เยอะนะผมว่า
น่าจะอยู่ประมาณสามสามพันกว่าๆหรือเปล่าไม่รู้
สามพันก็
ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้
คุ้มอยู่
เดาเดาเอา
อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะ นี่ครับดูรายละเอียดงาน
แข็ง
ไม่โยกนะปกติเขาจะไม่ค่อยทำตัวยึดตรงนี้หรอก แต่นี่แข็งโป๊กเลย สตาร์ทได้ยังนี่
ตัดได้แล้ว
สตาร์ทดูดิมันหมุนไหม
หมุนจะมองเห็นไหมล่ะ ไม่ต้องถ้าถ้าหมุนมันจะลมมันจะออกนี่เลยลมออกล่าง
อารมณ์มันจะตีอ๋อจะตีฝุ่นออกตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันเลยลอง
ไหนลองดูดิ
ดูนะ
มี
โอ้นี่
อ๋อมันตีออกล่างนี่
ตีนี่
เออ
เออตีออกล่าง
อ๋อ ดูดูดด้านบนมันจะเป่าลงล่างครับ เอาพอแล้ว นี่นะครับเป็นแนวทางนะครับใครที่กำลังหา แบบว่าเราจะต่อท่อกรองแบบไหนนี่มาซื้อเอาเลยคุ้มกว่า
แต่แต่เคยเห็นเห็นเขาทำนะที่เขาทำกันอ่ะเขาจะตัดตรงนี้นี่ เขาจะเดินคู่มากับท่อนี่แหละ
อ๋อเขาจะขึ้นมานี่แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วแล้วมันตัวนี้มันมันไม่เดิมไง อันนี้ไอ้ตัวนี้มันก็ตัดปุ๊บมันจะเละหมดเลยเนี่ยตัวนี้มันจะไม่มีตัวนี้แล้ว
อ๋อ
คือมันจะเป็นรู
อ๋อนี่เราอ้อมมาฝั่งนี้
เลยมาคิด คิดไม่เหมือนเขาเลย
นี่ครับดูรอยเฉียว
เลยว่าอยากอยากไปเอาแบบตรงนี้แบบเดิมๆเงี้ยนะ
อ๋อแบบเดิมเลย
เวลาเราถอดแล้วก็มันมีแค่รูตรงนี้ก็หาอะไรมาปิดก็ได้เงี้ย แต่ถ้าคนอื่นเขาจะตัดตรงนี้เลยมันจะเละ ไม่สวย
อาแจ๋ว
ลองไป่ดูอ่ะ คนอื่นเขาถ้าค่ายอื่นเขาทำตรงนี้แหละ
เออจริงด้วย ถ้าเอาง่ายเนาะเอาง่ายเขาก็จะขึ้นมานี่แล้วก็เข้านี่
ใช่มาปุ๊บเขาตัดนี่เลย
มันจะลดข้องอตรงนี้ออกไปเลยนะ
ใช่
นี่นะครับ
เขาจะเขาจะมาอย่างนี้เลยตรงมาอย่างนี้เลย มันไม่ค่อยเยอะอย่างนี้หรอก
แล้วท่อเมื่อไหร่จะทำท่อ
ทอยังไม่มีงบ
ท่อไม่ทำเราใส่เทอร์โบเลยบ่
ใช่
จริงวะคิดว่าตัวเองจะได้ใส่ไหมเทอร์โบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ จะไปไปอ้อนเมียก่อน
<laughs> บอกว่าเดี๋ยว ไปอ้อนเมียให้ใส่เทอร์โบนะครับ บอกว่าไถไถช้า ไถไม่ทันเขาหรอกถ้าไม่มีเทอร์โบ <laughs> นี่นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้ารุ่นอื่นมันก็น่าจะไปแบบเดียวกันไหม
ไหน
พวกไอ้
เหมือนกันเห็นเห็นเขาใส่ก็ใส่แบบนี้เลยแต่ส่วนมากเขาไม่เขาไม่เจาะตรงนี้ไง
สี่ศูนย์อะไรเงี้ย เขาจะมาคู่
เขาจะตรงตรงนี้เลย พอตรงตรงนี้ตัวนี้มันก็ไม่มีที่ใส่ไงเนี่ยตัวอย่าง
อืม
นี่อยากได้แบบเดิมๆไง
อืม น่าจะทรงเดียวกันเนาะ ไม่ไอลักษณะตรงเนี้ยหม้อน้ำอะไรก็ทรงแบบเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
เดียวกันสี่ศูนย์เดียวกัน
สี่ศูนย์ก็แบบเดียวกันครับ นะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ แต่ไม่รู้เขาขายหรือไม่ขาย เขาขายแหละ
ขายครับถ้าถ้าจะซื้อก็ขาย
<laughs> ใครจะซื้อก็ขาย
เดี๋ยวไปดูราคาก่อน ว่าเขาขายกันยังไงยังไม่ทราบราคาตลาดเลยว่าเขาขายยังไง
โอเค สนใจก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวให้รายละเอียดทีหลังครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวย